โดนครับโดน กัดไกลเลย กัดนู่นเลยนะครับผม นี่ลุยน้ำมาตีนะครับผม หลุดแล้วครับ ปลาช่อนลำห้วยนะครับผมลุยน้ำมาตี โอ้ นี่ครับ ก็กัด ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมตัวนี้ใช้สีส้มนะครับผม นี่ครับ ลำห้วยก็ตีล็อกข้างนะครับผม ตรงไหนน้ำนิ่งๆก็ตีใส่เข้าไปกัดไม่ยากนะครับผมปลาช่อนลำห้วย โอเคครับฝากผลงานด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมตัวนี้ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีส้มครับสุดยอดมากๆครับ